สวัสดีครับชาว YouTube และชาว TikTok ชาว Facebook ทุกท่านสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่โบสถ์กลางน้ำ ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดนี้นะ วัดทุ่งเซียดนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆโบสถ์นะครับ โบสถ์กลางน้ำนะครับ มีปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาก็เลี้ยงไว้ดูสวยงามรอบๆโบสถ์นี้ ใครมาก็ซื้ออาหารปลาถุงละ10 บาท มีอยู่ปากทางเข้า ถ่ายให้ดูแล้วจากคลิปที่แล้ว ว่าตั้งอยู่ตรงไหน ใครมาก็ช่วยเหลือค่าอาหารปลา รายได้ก็เข้าวัด ถือว่าได้บุญไปอีกทางหนึ่งครับ สวายครับปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก ปลาเยอะมากครับรอคอยท่านผู้ใจบุญที่มาเที่ยววัดก็ช่วยเหลือ ให้ค่าอาหารปลาด้วย ปลาพอได้เจริญเติบโตอยู่ในสระเนี่ยเห็นนะครับ สระที่มีโบสถ์อยู่ กลางน้ำ ปลาอยู่ได้เพราะผู้คนที่มา ในวัดนี้ ได้ร่วมทำบุญให้อาหารปลา ก็มีตู้ธนาคารบุญนะครับ หยอดลงในตู้ธนาคารบุญแล้วก็รับ อาหารปลาใน กล่องนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณ ทุกคนครับที่ชมคลิปนี้ สวัสดีครับ